สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถเครน 25 ตันนะครับ ตัวนี้เป็นเครน 25 ตันนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ รถมือ 2 สภาพดีพร้อมใช้งานครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นกาโต้นะครับยี่ห้อกาโต้ นะครับ 25 ตัน V3 รุ่น V3 นะครับ นี่เราพามาชมเนื้อตัวนะครับ สภาพสวยนะครับ แห้งๆเลยนะครับ ปี 1998 นะครับ1998 25 ตันนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ ระบบไฟฟ้า safety ครบนะครับ มีระบบแอร์เย็นเรียบร้อยเลย นี่ครับ control 5 ตัวนะครับ รุ่นใหม่ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนี้มีกล้องนะครับ มีกล้องฉายด้านหลังด้วยนะครับส่องด้านหลัง นี่ครับ สภาพเดิมๆนะครับ ระบบไฟฟ้าหน้าจอสั่งงานครบนะครับ safety ครบ 100% นะครับ เครน25 ตันนะครับ ก็ บูมจะอยู่ที่ 30.5 ครับ อันนี้เป็นยางนะครับ ยางติดรถมาเป็นมิชลินนะครับ ยางญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ บูมสวยๆนะครับ ตะขอเดิมๆนะครับ ครับเป็นเครน25 ตันนะครับ เป็นของกาโต้นะครับ ตัวนี้ ขาไขว้นะครับ สภาพสวยเลย บูมยาว 30.5 นะครับ ก็ มีจิ๊บด้วยนะครับ นี่ ครับจิ๊บนะครับ ต่อเพิ่มได้นะครับ นี่ สภาพดี ตัวนี้สวยๆนะครับ เพิ่งถึงเมืองไทยเลยนะครับ วันนี้เลย นะครับ ถ่ายกันดูสดๆเลยนะครับ ก็ค่อนข้างใหม่นะครับ ถ้าเทียบเท่านะครับ ก็ ทางทานาโน่ก็จะเป็น M6 นะครับ เหมือน M6 เลย นะครับป้อมหลังนะครับ สวยๆเลย ระบบเลี้ยว4ล้อครับ ใช้งานได้นะครับ ปกติเลย นี่ครับ ยางโอเคนะครับ สภาพ รุ่นใหม่นะครับ V3 นะครับ ก็ สภาพใช้งานได้เลยนะครับ ครบเลย ระบบไฟฟ้า safety ครบนะครับ เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์กันนะครับ ดูป้อมหลังก่อนนะครับ นี่ครับ สันบนนะครับ หลังเครน ก็เลี่ยมๆนะครับ สภาพดีนะครับ นี่มีกล้องด้วยครับ กล้องหลังนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์นะครับ เปิด นี่ครับ6สูบนะครับ เครื่องก็เป็นมิตซูบิชินะครับ มิตซู6สูบเทอร์โบนะครับ สภาพเลี่ยมๆเลยนะครับตัวนี้ รถเครนนะครับนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% นะครับ ไม่เคยใช้งานในประเทศไทยครับแน่นอน25 ตันนะครับ25 ตันกาโต้ V3 นะครับ สภาพใช้ได้เลย ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ชอบคันนี้นะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ